2 แบบ 2 สไตล์แบบนี้นะคะ ลูกค้ารุ่นนี้ค่ะจะเป็นทอมือผมแท้เลยตัวแรกนะคะ ลูกค้าลักษณะสีค่ะจะเป็นสีดำแล้วก็แซมไปด้วยไฮไลท์แบบนี้นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่ดำสนิทเลยนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นดำธรรมชาติค่ะด้านบนโคนเนี่ยก็จะออกสีน้ำตาลรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น slim see-through นะคะ ลักษณะด้านบนแบบนี้ค่ะ เวลาแสกจะเห็นเป็นการทอเส้นต่อเส้นแบบนี้สีค่อนข้างที่จะสวยมากนะคะ ทอครึ่งศีรษะเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้ ด้านหน้ามีลายผมแบบนี้ค่ะ ลูกไม้บางใสเวลาใส่เนี่ยตัดลูกไม้ชิดไปเลยบอกเลยว่าเนียนมากความยาวผมค่ะประมาณ 16-18 นิ้วนะคะรุ่นนี้เนี่ยใครว่าเอ๊ะอยากได้สีโทนธรรมชาติเราก็มีแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดำธรรมชาตินะแบบสีค่ะใส่เบื่อแล้วย้อมสีได้นะคะ เพราะว่าเป็นผมแท้ 100%เลยนะคะมัดจุกแบบนี้ก็ได้จะเอาไรผมเยอะไรผมน้อยแจ้งได้นะคะ ลูกค้าบอกเลยค่ะว่าสีสวยมากๆนะคะใครชอบดำนะคะก็แจ้งได้เอ๊ะหรือว่าจะเอาเป็นสีไฮไลท์ก็ได้บอกเลยว่าสีสวยมากค่ะสำหรับรุ่นนี้เป็นทอมือผมแท้แบบนี้ใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ จะหนีบจะลอนจะม้วนอะไรได้หมดนะคะ เพราะว่าเป็นผมแท้ 100% รับรองค่ะว่าใส่เบาสบายค่ะ ผมพริ้วสวยมากใครสนใจรับรุ่นนี้นะคะ ปกติ 12,900 บาทนะรับวันนี้เนี่ยเราจัดเซลล์ลดไปเลย 50% ค่ะ เหลือเพียงแค่ 6,990 บาทนะคะ ลูกค้าชอบสีไหนก็จัดด่วนๆเลยค่ะ